แนะนำโปรแกรมการดูแลจิตใจในวิกฤตโควิด -19 หลักสูตรออนไลน์การดูแลจิตใจในวิกฤตโควิด -19 เป็นการเสนอกิจกรรมในการสร้างความเข้มแข็งในจิตใจสำหรับผู้ที่ประสบภาวะยากลำบากสำหรับ 4 กลุ่มเป้าหมาย คือ 1. กลุ่มคนที่สงสัยว่าติดเชื้อ ต้องกักกันตัวอยู่ในบ้าน 14 วัน 2. กลุ่มผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 อาการไม่รุนแรงที่กักตัวเอง 14 วัน 3. กลุ่มผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 อาการรุนแรง เช่น หายใจลำบาก ต้องได้รับการรักษาในโรงพยาบาล แต่ยังทำกิจกรรมต่างๆ ได้ 4. กลุ่มผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 อาการรุนแรงมาก ที่รักษาตัวในห้อง ICU เมื่อพ้นจากอาการรุนแรงยังต้องฟื้นฟูอยู่ในโรงพยาบาล ทั้งนี้ยังรวมผู้ที่อยู่บ้านเนื่องจากมาตรการควบคุมโรค ระยะเวลาหลายสัปดาห์อาจเป็นช่วงที่เกิดความว้าวุ่นทางจิตใจ เช่น กังวล เครียด เหงา ท้อแท้ ซึ่งนอกจากจะเป็นผลเสียทางจิตใจแล้ว ยังมีผลกระทบต่อสุขภาพกายด้วย เพราะความเครียดและความว้าวุ่นใจที่ต่อเนื่อง มีผลกระทบต่อการสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย การดูแลจิตใจตนเองให้เข้มแข็ง จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง บทเรียนในโปรแกรมนี้จะทำในรูปแบบของการฝึกฝนด้วยตนเอง เพื่อให้เหมาะกับสถานการณ์ที่เราจะต้องแยกตัวไม่ให้เชื้อไวรัสไปติดกับผู้อื่น โดยออกแบบเป็นกิจกรรมประจำวัน วันละ 30 นาที ที่สามารถทำได้ตามเวลาที่เหมาะสมของแต่ละคน เช่น หลังอาหารเช้า ก่อนนอน แต่ควรให้เป็นเวลาที่แน่นอน และทำสม่ำเสมอ เพราะบทเรียนจะก้าวหน้าขึ้นทุกวัน เมื่อฝึกฝนทุกวันจะทำให้มีความสามารถในการดูแลจิตใจตนเองให้มั่นคงมากขึ้นตามลำดับ วันที่ 1 ฝึกสมาธิ ช่วยลดความว้าวุ่นใจจากโรคโควิด -19 วันที่ 2 ฝึกสติพื้นฐาน ช่วยให้ทำกิจกรรมต่างๆ โดยไม่รับและแพร่เชื้อโควิด -19 วันที่ 3 สติในการกิน ช่วยให้เราดูแลสุขภาพได้ดีและปลอดภัยจากโรค วันที่ 4 สติควบคุมอารมณ์ ช่วยจัดการกับอารมณ์ลบที่เกิดขึ้น วันที่ 5 สติใคร่ครวญ เราได้อะไรจากวิกฤต เปลี่ยนความคิดลบเป็นความคิดบวก วันที่ 6 สติสื่อสาร ช่วยให้สื่อใจถึงใจกับคนใกล้ชิด วันที่ 7 สติเมตตาให้อภัย ช่วยให้ใจเปิดกว้างแม้ในยามวิกฤต วันที่ 8 สติเป็นวิถี สร้างความเข้มแข็งในจิตใจเรา และเป็นพลังใจให้ผู้อื่น